ชิ้นเนื้อบริเวณกล่องเสียงที่ส่งตรวจเนี่ย เป็นเนื้อร้ายนะครับ
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้ก็คือว่าเมื่อเราต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยเนาะคือแน่นอนว่าความรู้สึกแรกก็คือเราต้องกลัวอยู่แล้วแหละเราต้องกังวลแล้วเราก็ต้องรู้สึกตกใจเนาะมันจะดีกว่าไหมเนาะถ้าหากว่าเรามองอีกด้านหนึ่งว่าความจริงในแง่ของความเจ็บป่วยทางร่างกายที่เราเผชิญเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอะไรเนาะเพื่อที่ทำให้เกิดการยอมรับ
ชีวิตคนเราเนี่ยนะ มันก็มีทั้งเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา
อยากขีดเส้นใต้คำว่าการยอมรับเนาะ การยอมรับเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยกลับเข้าสู่สภาวะในการปรับตัวนะคะ การปรับตัวเนี่ยมันมีได้หลากหลายเลยเนาะ ถ้าอย่างเห็นในซีรีส์ก็จะเห็นว่าตัวลุงนกเองเนาะพอยอมรับได้ว่าตัวเองกำลังเผชิญอยู่กับโรคร้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีกระบวนการในการปรับตัวเนาะ ปรับตัวในแง่ของมุมมองเดิมที่เราเคยมองชีวิต มุมมองความเข้าใจเดิมที่เราเคยมองตัวเองและคนอื่นเนาะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นข้อดีของการที่เรายอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงได้นะคะ อารมณ์เชิงลบหรือว่าผลเสียในแง่ของสุขภาพจิตก็อาจจะตามมาได้นะคะ เช่นเราหลีกหนีนะคะ หรือว่าเราไม่ยอมรับว่าเราเจ็บป่วยต้องได้รับการดูแลเนี่ย มันก็จะไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ
มันก็สมควรแล้วล่ะที่จะต้องตายไปคนเดียวอ่ะ
คนที่อยู่ร่วมกับผู้ป่วยตัวโรคกับตัวบุคคลเนี่ยบางครั้งมันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อาการบางอย่างมันก็อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ได้จำเป็นที่จะอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเราจะสามารถดูแลเขาได้ยังไง เพื่อให้สุขภาพจิตเองก็สามารถที่จะผ่อนคลายแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองได้ จริงๆในปัจจุบันนะคะ เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมที่มีผู้สูงอายุค่อนข้างที่จะมาก ทักษะในการดูแลสุขภาพอะค่ะ หรือว่า health literacy เนี่ย เราจะดูแลเขายังไง หรือว่าเราจะสื่อสารยังไง ถ้าเป็นญาติของเราที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับเราที่บ้านนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลกันยังไงในระยะทางไกลเนาะ หรือเราจะเลือกข้อมูลยังไงที่จะเหมาะสมนะคะ ก็อยากจะให้เห็นความสำคัญของประเด็นนี้ด้วย ท้ายสุดเนาะ อยากจะให้ผู้คนในสังคมนะคะ เข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญ ตระหนักถึงความสำคัญในแง่ของการมี health literacy นะคะ เพื่อที่จะดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยได้อย่างมั่นคงนะคะ